สบายดีเบาแขกแดกเลามาเลยเด้อมื้อนี้มาเบึงรวยน้ำลายแตก <c oughs> ขนาดเต่งเเก่เงเนี้ยนี่บอได้ถ่ายคลิปสองสามมื้อบริน,นีก็เลยมื้อนี้ก็เลยบานถ่ายเห็นมูเอาลงเฟซล้อยากกินกกบมดอ่นะกับเเคยกินยังเคยเมนูนี้นะ่ะเพิพนอันเอ,อ,อินวายกุ้งแก้วกุ้งแก้วแซน้ำปลาก็ลองเฮ็ดกินพร้อมกันคือก,กันไปซื้อกุ้งมาประมาณครึ่งรูแหละไม่เห็ดหมดเลย มีผักกับเป็นหมักผักไสภาษาไทยว่าหมักมะระแล้วก็มีหมักน้วาแบบนี้พร้อมเดี๋ยวเดี๋ยวยับให้เบิง์กันด้วยนี่ผักสลัดหัวกระเทียมอยากได้กระเทียมทูนดองแต่ว,ว่าหาซื้อบม่เห็นแล้วก็มักแตงบัรพานในสวนหอมป้อมเอ้ย <c oughs> <c oughs> กับเจลซีฟู้ดตัมือนี่นะ ต่ำม,มือต่ำม,มือ,อแซบ่บคำทำยีดเดอจักสิ่เป็นรสชาติเบรมแต่เขาสิ่งีหผู้รสชาติพร้อมกันนี่แหละทั้งผู้กินทั้งผู้เบิง่ง 음. Mm. แซ่บแหละมรนเทียมตัวน้ำป่าเนี่ยเขาสีเขียวน้ำป่ากับน้ำตาลแต่มันมามักเซ่กุ้งนี่ไวไแบบกุ้งนะมีความอ่อนออนยยนอีหลีนะ แซ่แบบโอนยูนเลยนะแซ่บลองเ,เห็ดขายนนบ่หน่แซ่แบแซ่บแซ่บแซ่บเอากุ้งตัวหนึ่งตัวใหญ่ๆมันแซ่บกว่าอันกุ้งเซนน้ำป่าธรรมดารรมนนะต้องเห็ดกินอ่ะคือดอกบ่า ยา <Yeah. S 2> เจีายนยังกับตำเส้ห้าขอมป้อมของเพชรลาวเขานี่แหละสูตรห้างกินก้อยคือเกาม้อเห็นบ่นี่เพื่อน แซบ่บแซ่บหลายลืมกินกุ้งบบมีกินกุ้งเลยความนุ่มขอมหวานคือไม่ได้กินกุ้งนี่แหละพันนี่ก่อนแซ่บแซ่บแซ่บมาเยอ ต้งเจลด้วยนี่นะต้นมักเพชรใส่ลายมีบังนาวใส่ ียมือออกมานาั่งนอกนั่งใกล้ถนนทางได้ว่าเสี่ยงรถ cũng hoàn hẹn Mày ở mày mày. ประมาณสามสโตรประมาณสาสิเวสสามิบไปหาห้าสิบสสิไปหาสี่ิบโอ้เราเคยเด็กกับืถือประมาณสี่สิบนี่แหละมา ป็นคนกินกุ้งดิปแล้วมักมักมีบางน้ำใส ลืมความคำว,ว่าอิเหน่งนะเคยบอกว่าเวลากินเมนูดิบๆนะล้นจะเืิดอิเหย่งแต่ตัวนี้เนี่ยกินน้ำก่อน ผู้สึกสะอาดนารสชาติของมันท่านนะผู้สึกสะอาดผู้สึกมั่นใจว่ามันทะ่าน่ะคือเฮาแบบคือเฮาไม่ได้กินดิบนะเขาผู้สึกน่ะลืมไปเลยแซ่บแต่ตอนนี้เพรแทงเนี่ยเพรแ้งเพรแทง,ๆๆแทงแทกระเทียมผลกตา แค่มัเคยกินเมนูแบบนี้ก็ต้องมีหอมป้อมได้เป็นต่ำเป็นแนวยำยำเป็นพิดต่ำดอกวะแค่มันยำนี่บ่นะี่ยยำนี่สิบอส่หอมป้อมนะกินเท่อแล้วซองโตเลย

ข้าทาเนื้อก,กุ้งแบบแน่นแทงแซนวิชก้อนแซนโซดาร่างเกลือเพรชยู่เพรชยูหลังบ้านกับซีมตะดเจลดิ พุงเจลตามรสชาติเี่เขามากทาันอันนี้เนี่ยยังบไิ้ซิมว่าสิบมิลสีขาวสิเนี่ยแต้คือว่าเอามาไว้ซิมพ้อมกันแล้วมันซีมันซได้เอ่เอ,อรถรสชาติพ้อมกันะนะแะแซ่บกอแซ่บก็ให้มันออกมาเป็นเป็นเลี้ยวเลยเป็นความูุสึิแท้เลยสินะแต่โบฮ oh ิตหวังแซ่บ กงแบบผรู้สึกว่าขาอรู้สึกว่าอีกก่อนคือคือแบบมันสะอาดหลายเนื้อกุ้งนะในควขมรู้สึกตอนเ้อากินเด้เท็กเจอร์ของมันท่านะแปลว่ามีนโดดเดน่นสะอาดในควขมรู้สึกเท่ายำไปครับบทราแวงแบบลืมไปเลย ลืมไปเลยว่าเขากินกุ้งจเจลเนี่ยแ่บแห้งดะอีกคำหนึง่ง อย่างที่เข้ากันแทงน้ำหูตาไหลก็เคยกินแบบกินต่ำแรือว่ากุ้งแซมปลาก็เคยกินดิบหลายบน,นี้เยเถอะแค่ ก็คัมแล้วว่าคัแล้วสองก็วสามตัวกินแลวกไปซื้อยาไทายพญาตมาสิบสี่ทีละเมื่อเดี๋ยวเดี๋ยวกินคํานี้ก่อนดเดี๋ยวคลิปมันสี่ยาวเกินไปกินคํานี้ให้มังเป็นคําสุดท้ายแล้วก็สิได้กาวคำลา พบกันอยู่บาแขกเด็กเลาะคำสุดท้ายนี่คอสาบตัวเด้อค่อยขึ้นว่าพูดที่บบมากกินดิบนี่ก็สิกินได้นะ่ะย่ำเนื้อกุ้งกุดกุดกุดมาละ โบมีกินกุ้งเลยหอมน้ำป่าบลลาะอ้าวมันมุดตรงไหนผักสลัดผักสลัดมันขาดหมักน้ำหมักน้ำเมื่อเปรียงหนึ่ง เจลนี่งกับส่ละด้บบางนาเนีนะ่แต่เวลาที่เขาบีบใส่อีกนี่ให้ตอนบากนามันถึกเนื้อกุ้งนะให,ให้เนื้อกุ้งหวานขึ้นมะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแฟนเพจห้านเฮด้ร์บอกแขกเดอกยบาย